สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะมาพบกับเรานะคะมิตซูอุบลนะคะ ตรงข้ามตลาดดอนกลาง มาพร้อมกับโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดที่มิตซูอุบลค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาลูกค้านะคะมารีวิวค่ะ ลูกพี่ของเรานะคะมิตซูบิชิตอนเดียวค่ะ 4x4 นะคะ ซึ่งรุ่นนี้ค่ะจะเป็นรถที่เรากำลังจะส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะจะวางด้วยเครื่อง 2.4 นะคะ 181 แรงม้าค่ะ ตัวนี้ตกแต่งนะคะด้วยโลโก้สวยงามนะคะ แต่งมาแล้วดุมากเลยค่ะลูกค้า ที่สำคัญกว่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจในส่วนของโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดตัวนี้นะคะ เราจะดาวน์เริ่มต้นกันที่ 0 บาทเท่านั้นเองค่ะทำไมถึง 0 บาทคะเพราะว่ารุ่นนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นนะคะที่มีทั้งของแถมแล้วก็ส่วนลดให้ลูกค้ามากมายเลยค่ะ ที่สำคัญกว่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนนะคะ ก็สามารถออกรถได้ โดยเฉพาะรุ่นที่ขายดีสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะเป็นในกลุ่มของอาชีพเกษตรกรนะคะ แล้วก็เจ้าของธุรกิจนะคะที่นำรถออกไปนะคะใช้งานนะคะในธุรกิจของท่านแล้ว เดี๋ยวเราจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ ไปดูนะคะว่าภายในของรถ ตอนเดียวนะคะไททันรุ่นนี้มีอะไรบ้างมาเลยค่ะ สูงนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะขึ้นดูนะคะ จะขึ้นลำบากหน่อยนะคะ
นี่ถ้าผู้หญิงขึ้นลำบากนิดนึงแต่ผู้ชายนะ
ใช่ ผู้หญิงจะขึ้นลำบากนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้านะคะที่เป็นคุณผู้ชายนะคะก็จะสะดวกนะคะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะก็จะเป็น เครื่องเล่นแบบ CD นะคะFM AM นะคะ แล้วก็มีแอร์ให้นะคะ มี diff lock ให้นะคะค่ะ สามารถเชื่อมต่อ USB ได้ด้วยนะคะ มีที่จุดบุหรี่ให้ค่ะแล้วก็จะเป็นเกียร์นะคะ เกียร์ manual 6 speed นะคะ มาพร้อมกับตัวที่สามารถใช้เกียร์ 4 ได้นะคะ ซึ่งในส่วนของตัวนี้นะคะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้ค่ะ สังเคราะห์นะคะ แล้วก็มาในส่วนของการใช้งานนะคะ กุญแจค่ะ ก็จะเป็นกุญแจเหล็กนะคะ ส่วนกระจกนะคะซึ่งในส่วนของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นกระจกไฟฟ้าให้แล้วนะคะสำหรับตอนเดียว 4x4 รุ่นนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าครบในราคาเพียงแค่ 669,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวตอนเดียวรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ ติดในส่วนของตัวสติกเกอร์ 4x4 เพิ่มเติมนะคะ จะบอกว่าบางท่านนะคะ ก็ใส่ในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งทั้งล้อแม็กนะคะ พวกอุปกรณ์ออฟโรดแบบนี้ลูกค้าก็สามารถที่จะ แจ้งเราได้เลยนะคะ เราก็จะมีในส่วนของการติดตั้งอุปกรณ์ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ ที่ลูกค้าอยากจะติดตั้งเพิ่มนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวค่างวดนะคะของรุ่นนี้ค่ะ บอกเลยว่าไม่แพงอย่างที่ลูกค้าคิดนะคะ ค่างวดอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ลูกค้าค่ะ สำหรับการรีวิวนะคะรถตอนเดียว 4x4 ในวันนี้นะคะแอนนะคะ แล้วก็เพจมิตซูอุบลนะคะ ต้องขออนุญาตลา เพียงเท่านี้นะคะ ไปวันนี้นะคะมิตซูอุบลคือคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ วันนี้แอนและเพจต้องขอบพระคุณแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ